เนื่องจากผมไม่มีเงินซื้อ Call of Duty Modern Warfare สาม แล้วก็คงไม่ซื้อมาเล่นด้วย ดังนั้น โอเค มาแล้วครับผม
อ๋อเออเชียจริงว่ะ
เฮ้ยพี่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 ดูผมดิ
มีสกาล่าเวิร์กว่ะ
พี่ดูผมดิ ผมแต่งเป็นใครมาอ๋อ so no so so ไปไปเชียร์กันใช่ไหมพอพอ
เจ้า
เฮ้ย
เหมือนไหมเหมือนไหมครับพี่ เหมือนไหมครับพี่
เออใช้ได้อยู่
โซ่มึงแต่อยู่จากว่าไอ้เหี้ยขอบคุณมาก
<laughs> กูอีกูใช้สูตรสกาล่าเวิร์กว่ะ
Enemy approaching
ปอนดูดิกูใช้
on north east north east เหรอ
เฮ้ยปอนมึงมาดูเร็ว
มาช่วยกูก่อน โอ้ไฟไหม้
เฮ้ยปอนดูดิกูใช้สูตรสกาล่าเวิร์กบน เอ ยู จี กูอะโคตรเท่อะ
โอเคครับพี่ ไป ช่วยผมยิงหน่อยอ้อฆ่ากูไหม so so no so
โทษที โทษทีลืมใช่
โอ้คนไปห้องดาวเลยไอ้เหี้ย
อาร์ เอ เอ อาร์ เอ เอ เออูอูอาร์
มาแล้วไอ้เหี้ย
เอกอร์ดอนล่วงนี่ปืนเขา ช่วยคอยโชคดีปรึงปรึงโมเอานะนะนะ
แล้ว ผมกันหน่อย ผมอยู่กลางตลาดแคปจุดอยู่
สับสับ
แล้วคุ้มกันแล้วยิงเลยไอ้ดีมึงใช้โอ้โอ้ยเฮียกูหูไม่ได้ยิน ปอนมึงถามกูดิพี่อูเป็นไร
พี่อูเป็นไร
มึงตอบดีมึงตอบดิเขาหูหนวกความผิดฉันเอง
คุย
เนลสันทอมวีตอบด้วยนี่การทายของตำรวจคอนวอยที่เปลี่ยนติดต่อเขาไม่ได้เลยครับจ่าติดต่อเขาได้ครับจ่าเราฝากไปหารถกันเถอะข้างข้างหลังข้างหลังมึงเลยข้างหลังมึงเลย
สุดท้ายแล้วหมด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 
อุ้ยเกือบ
กูยิงกองกูยิงกองร้อยเมตรแล้วไอ้สัส้
ว้ายมาแล ว อย่าฆ่าผม โอ้ออของผมแม่งเป็นภาษาไทยมันโคตรลำบากอะไอ้เหี้ย
เช่นอะไรบ้าง
แม่งเป็นแบบกระสุนตามรอยเครื่องชดเชยการเล็งกริป
เทเซอร์
กระสุนตำรอยคือสองวิถีไอ้สัตว์
สุดเอา
เกสซัม
มันมาแล้ว
loading
Crown Infantry
<laughs>
มึงมึงมึงเหมือนคนมันนับผมนะ
อ๋อ
โรดิ้งโรดิ้งโรดิ้ง
ปอนปี้การยิงเข้าศีรษะเป็นส่วนใหญ่
เฮ้ยปอนอยู่ไหนวะ
ครับผม
เฮ้ยมึงดูกูไอ้เหี้ย
โรดิ้ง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 
กูวินเทอร์ไอ้เหี้ย
ผมมองทางเซาได้ โอ้ชิตพี่อู
อะไรโอ้โอ
โอ้ขอโทษครับ
โอ้กูตาย
มึงฆ่ากูไหม
ก็พี่อูวิ่งผ่านปืนผม
อ๋อกูเจตนาความจริงอะ
โอเคแม็กหมดไอ้เหี้ยโหลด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 
มึงไม่
โอ้ no
อ๋อ
โอ้โหโหดิจิตอลดิจิตอลเหรอ
Switch your pistol is faster than reloading.
<laughs> โอ้ยเหี้ยอภิ เฮ้
โอ้โอลาก่อนทุกคน
ยโอ้
โอ้เดี๋ยวสองกล้อง
กำกึ่งเรากำลังกำกึ่งครับผม
งง
Stalemate ไอสัตว์
ไอ้เหี้ย Snake Snake is that you
มาแล้วว้าว forty-two American ใช้เซอร์อเมริกันนะ Infantry
คุยโอ้
โอ้
กูบอกให้รีบมาเยอะไอสัตว์เยอะ
กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
พอเล่นยิ่งเล่นแล้วกูชอบสองสี่ศูนย์มากกว่าไอ้เช่นนี้
อ๋อ so no so
กัปตันบลายไม่ใช่ชื่อเฮียอะไรนะโซ่
so
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
สปอยเลอร์ทำไม
ฮะเออเหมือนกันแหละไอ้เนี้ย
ใคร
แม่งตาย
ตายเหรอวะ
ตายตายทั้งสามใหม่สามเก่าแต่สามสามสามใหม่จะตายโง่หน่อย
กู Animal Mother ใส่บ้านกู Animal Mother
โอ้โดนอะไรอีกวะ
อ๋อ
Mission fail we get it next time
เป็นเด็ก Ghost ไอ้เหี้ย
อัลลอฮ์
Ghost ใหม่แม่งทำเสียงแบบนั้นไม่ได้มันโคตรเศร้า Ghost ใหม่แม่งเสียง Ghost หน้ากากแข็งเท่ากับคลินครับ
โอเคเรา
จำไว้หน้ากากแหเท่ากับครินมงแชมปาเท่ากับไมครินกูยังจำยี่ห้อได้ดิมกูเป็นเยอะ
โอเคอยู่ทางซ้ายของ
แล้วเราขีดซับขีดซับเพจมันขึ้นแล้วขีดซับเพจมันขึ้นแล้วเข้าเลยเลย
เอ็ม จี แล้ว
กำลังอ้อมอ้อมออกขวานะกำลังอ้อมออกขวา
อาร์ พี จี เกือบโอเค
อาร์ พี จี อาร์ พี จีอาร์
อาร์ พีจีตายแล้ว
พีจี
อาร์ พี จีตายแล้ว
ลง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 
ขีดซับเพจขึ้นแล้วไปเลย
รับทราบ โอเคเปลี่ยน scope
เอ เอ เค เอเค
เฮ้ยระเบิด ระเบิดระเบิดระเบิดพี่ดิมระเบิด
loading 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 โอ้เกือบไอ้สัตว์บ้านประตูขวา
ขอให้โหลดแป๊บ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขอลูกคุณ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ตาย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 พี่ดิม
มึงตายหรือใครตายศัตรูตาย
เปล่าเปล่าศัตรูตายโอเคพี่อู๋ตายผมยิงซ้ำให้โอเคพี่อู๋จะได้ตายจริงๆไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่เจ็บปวด โอ้วาย
แต่กู
ระเบิดระเบิดระเบิดมา
อ๋อ
let's go
พี่เป็น Snake หรือเป็น Wood ครับไอ้ Wood Black Ops
รู้จักไอดีเป็น Morning Wood รู้จัก Morning Wood ป่ะ
มีกันทุกคนนะครับโอเคเดี๋ยว Task Force One for One จะเข้าไปยึดนะครับ อ๋อ
cover อยู่ cover อยู่ แต่แต่พอทีแตกวิ่งเข้าไปเลย ครับไอ้ฟิกที่คอแม่งทะลุทุกอย่างอะ
โอเค ดันนะดันนะดันนะ
ดันนะซามะ
ดันนะสมะ เฮ้ย contact โอเคขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
วิธีข่าวทำไมไว้
โอเคพี่พี่ดีพี่ดีแป๊บนึงนะครับ อ๋อ
ไอ้ ไอ้เจ้าวะ ใครใครวิ่งตัดหน้ากูใครวิ่งตัดหน้ากูไอ้สัส
พอ พอผมบอกว่าพี่ดีมแป๊บนะครับเพื่อจะกระโดดลงไปใช่
เราก็นึกว่ามันจะเข้าห้องน้ำไอ้เหี้ย
เออมึงบอกเขาหยุดยิงอะไรอย่างงี้ดิเฮีย thank you
Snake แม่ง infiltrate เลยว่ะทุกคนตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ปะ
กูถามให้ว่ามันมีคนเหลือไหมนะคุณ
พี่ดิมได้ทำการข่มขู่ข่มขู่ข่มขู่
เกมเหมือนมันเชียร์ใช้ลูกเจ็ดมึงว่าปะ
โอ้ลูกเจ็ดแม่ง ลูกเจ็ดแม่งของโลกมีเสียงระเบิด
เฮ้ยระเบิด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 
โอ้โอ้
กูตาย
โอเค Snake
อ่ามีมีวิ่งมาด้านข้างสองตัว
ขวาขวาหนึ่งคนหลังเมทัลชีตทางซ้าย
ตายยัง
กำลังโผล่ทางขวา
เออทางขวาใช่ใช่ใช่ เพื่อเรายิงมาแล้วมั้ง ชั้นสองบันไดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหโทรมานี่โทรมานี่
ครับผมนำเลยครับ Snake
รถมาไอสัตว์ อีกฝั่งหนึ่งกำแพงมีคนในสัตว์
โอ้ my god
นี่ไงลาย กูโดนพินอ่ะมึง มึงไปเลยกู
เดี๋ยวหาทางจัดการให้
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้โลบเข้าไปอาคารที่เราจัดการรถคันนั้นซะ โลบเข้าไปอาคารที่เดี๋ยวเราต้องซะ
เร็วลามิเลส
คนปืนตายคนปืนตาย
ลามิเลสทำลายรถคันนั้น ปอนเข้าเลยก็ได้มั้ง
เข้าไปเลยให้มันจบๆไป
เออ now on the way
วาย
มันไปตรงนี้มันปีนไม่ได้ป่ะกูเคยลองสองครั้งแล้วกูก็ตายเพราะปีนตรงเนี้ย
ปีนยากต้องต้องกดให้ดีต้องกดให้โดน เฮ้ยเข้ามาคนบ้าเหรอ เรียบร้อย
Mission fail we come next time ไปครับพี่ดิม
แพ้ใช่
มึงมีระเบิดควัน
ไอ้เหี้ยพี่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 ดิมเป็น ghost เหรอ
มึง
อ้าวมามาเป็นโกสกูมาแล้วมาเป็นโกสแล้ว
<laughs> โคตรโคตรชิวอะ
รู้จักว่ามันกูกูกอตาหน้ารถไฟเองอะ
<laughs> การกีดขวาง โอเค โอเค ว้าย
ปืนติดทำพี่ดิ
ว้าย ว้าย
ตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว
Ghost you are the last one ข้างหลังครับพี่ ข้างหลังครับพี่
เมื่อกี้ถึงมันยิงมึงก็ไม่ตายหรอกไม่ใช่เอาแปดห้า
โอ้ contact ข้างบนชั้นสอง ขอบคุณโอ้โห
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่งอยู่ทั้งสหภาพโซเวียตไอ้สัตว์
พร้อมนะปอน
พร้อมครับ
หนึ่งสอง
มีเพื่อนเพื่อน friendly อยู่ชั้นสองนะ friendly มันปีนหน้าต่างขึ้นไป
โอเค สวยงามครับผม โอ้โห
กูคุ้มกันมึง
กูตาย
อ่า กูตาย
อ้าวตายหมดเลย what the fuck แบบเข้าร้านลับแบบ
<laughs> ลาลาพี่แคบดีนะครับ
ไอ้เหี้ยมึงตายคาโรลาบเลยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเส้นทางสุดท้าย
ไม่ได้โดนเชฟเพิร์ดยิง
ตายกันร้านลับ
โกสยังไม่ตาย
โอ้ย
เขาอยู่ท้ายโลลาลาว
เอากินลาบอยู่นี่ก็ไรอายุไรเขาอยู่วงโอ้มันมันซ่อนอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยชนะว่ะไอ้สัตว์โคตรเหนือกูพูดเลย
โอ
โอ้
้
ไม่เหี้ยลาอ่อนไอ้เหี้ย
โอ้โหโดนตะโขบคุย
แม่งโดนฟาร่ายิง